จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำการคำนวณคู่ชุดสองตัวล่างของเราที่เดินต่อให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำแนวทางเก่านะคะเดินต่อแต่ไม่ใช่เข้าตัวตรงนะคะสำหรับแนวทางสองตัวล่างของเราก็เข้าตัวกลับนะคะท่านผู้ชมแต่แนวทางนี้ก็มีแค่หกชุดเท่านั้น ทางเราก็ขอแนะนำการคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณคู่ชุดสองตัวล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง จ้ะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณคู่ชุดสองตัวล่างของเรานะคะท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะได้ออกรางวัลแล้วจากห้าเก้านะคะสำหรับรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกห้าเก้าแต่สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะแนวทางนี้ก็เข้าตัวกลับนะคะท่านผู้ชมทางเราจับชุดได้ห้าเก้าแต่ผลรางวัลได้ออกมาแล้วเก้าห้านะคะท่านผู้ชมผลรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกเก้าห้าทางเราจับชุดได้ห้าเก้านะคะท่านผู้ชม เพียงแค่หกชุดเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนี้จะเข้าตัวกลับนะคะเพราะฉะนั้นทางเราขอแนะนำการคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ จากสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะท่านผู้ชมการจับชุดสองตัวล่างนี้นะคะชุดข้างบนเอาหลักหมื่นนะคะบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะคะเอาหลักหมื่นบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งบวกหนึ่งบวกหกแล้วสำหรับชุดข้างล่างก็เอาหลักสิบครั้งที่สอง สามครั้งนะคะท่านผู้ชมบวกอีกหนึ่งคงที่นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าการคำนวณเลขเด่นของเราในงวดหน้าคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมชุดข้างบนนะคะหลักหมื่นเลขสี่ สี่บวกห้านะคะได้เก้า เก้าบวกห้า สิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะท่านผู้ชมสี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกหกนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่ง และชุดข้างล่างหลักสิบครั้งที่สอง สามครั้งนะคะสี่คูณสามนะคะสิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะท่านผู้ชมสองบวกหนึ่งคงที่นะคะได้สามจะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณคู่ชุดสองตัวล่างของเรานะคะหกชุดนะนะคะที่เดินต่อในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วชุดข้างบนได้เลขสี่เลขห้าและเลขหนึ่งและชุดข้างล่างคำนวณได้เลขสองและเลขสามนะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นการคำนวณของเราจับชุดสองตัวล่างทั้งหมดได้หกชุดตรงนะคะท่านผู้ชมแต่สำหรับแนวทางนี้ก็ผ่านมาแล้วเข้าตัวกลับนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันต่อนะคะว่าสำหรับงวดหน้านะคะจะผ่านหรือไม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชม จ้ะ การจับชุดของเรานะคะได้นะคะสี่ สอง สี่ สาม ห้า สอง ห้า สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สามนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณจับชุดสองตัวล่างหกชุดตรงของเรานะคะท่านผู้ชมจากทางเราจับชุดได้แล้วนะคะท่านผู้ชมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสี่ สอง สี่ สาม ห้า สอง ห้า สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สามนะคะท่านผู้ชมทั้งหมดหกชุดนี้ก็ก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามาลุ้นกันต่อนะคะท่านผู้ชม คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ